อ้าวตบมือให้ท่านประหลัดหน่อย แล้วก็นโยบายของโลตัสที่ดำเนินการช่วยเหลือ
กิจกรรมในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เทสโก้โลตัสของเรานะคะ ได้มีส่วนร่วมกับชุมชนนะคะ
ครับก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอขอบคุณท่านได้มอบถุงยางชีพมาให้กับพวกเราขอเสียงพวก
เมื่อคราวที่ผ่านมานี้ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ
ต่อไปมีการช่วยเหลืออะไรผมพยายามจะเอาลงมา ที่จะสนับสนุนก็มีน้อย ท่านก็พยายามเจียดเงินที่ รู้จักเปล่า รู้จักแล้วนะ ผมจะขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงจะแจกนะครับ
เลยนะ
อยากใช้นะครับนี่ของเกิน
ชัดเจนกว่าไม่ยอม ที่มาไม่ทันเดี๋ยวให้พวกเราได้รับแทน เดี๋ยวใครมาทีหลัง ครับที่มาทีหลัง ได้รับกระเป๋า
ดังไม่มิดว่า